สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่vlog 1วันทำงานของครู Physics ในโรงเรียนนานาชาตินะคะ เดี๋ยววันนี้พาวจะพาทุกคนเข้าไปดูบรรยากาศการทำงานนะคะ วันนี้ที่พาวเตรียมเข้าไปสอนก็คือ topic Astrophysics and Cosmology ซึ่งเป็น topic อันหนึงในวิชา Physics Year 13 ที่นี่เป็นโรงเรียนระบบอังกฤษ เพราะฉะนั้นตอนปลาย Year 13 เนี่ยเขาจะมีข้อสอบที่เรียกว่า A level ซึ่งนักเรียนเขาจะเอาคะแนนตรงเนี้ยไปใช้เพื่อเข้ามหาลัย แล้วนี่ก็คือห้องเรียนที่เขาจัดให้เรามาสอนค่ะ ปกติพอนักเรียนเขาขึ้น Year 7 กันแล้วเนี่ยเขาก็จะเดินเรียนกัน คือแต่ละวิชาก็ไปแต่ละห้องไปเจอครูแต่ละคน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยจะเป็นห้อง Science Lab เอาไว้สอนพวกวิชาชีวะเคมีแล้วก็ Physics นะคะ ตอนกลางวันเนี่ยปกติพาวก็จะลงไปกินอาหารกลางวันกับครู แล้วก็พวก teaching assistant หรือว่า learning assistant เมื่อกี้ถ่ายอาหารมาแวบเดียวเอง แต่ว่ามันจะมีทั้งอาหารไทยแล้วก็อาหารฝรั่ง โดยทั่วไปแล้วเนี่ยครูโรงเรียนอินเตอร์ก็จะเป็นฝรั่งหรือคนอังกฤษที่เขาไปหามาจากประเทศอังกฤษเลย ตอนที่พาวเข้าไปสอนตอนแรกคนเขาก็เลยแปลกใจนิดนึงที่เห็นผู้หญิงไทยที่ยังอายุน้อยอยู่เข้ามาสอน Physics แล้ววันนี้ก่อนที่พาวจะกลับบ้านก็แวะขึ้นไปดู Sixth Form Center ที่เขาเพิ่งเปิดใหม่เมื่อสักวันสองวันที่แล้วนะคะ แล้วมันก็แบบสะอาดแล้วก็ขาว modern มากเลยสวยดีค่ะ ถ้ามีใครสงสัยเรื่องอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าพาวจะมาตอบให้ โอเค วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ